สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วพี่น้องกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องเก้าอี้คอยบ่เป็นหยังได้อบักรวยเจาะอัน มีเพจเพจหนึ่งพี่น้องออกมาบอกว่าจังไดออกมาบอกว่า ใครจะอยากอยู่กันในห้างจากกรณีที่อันเพิ่นประกาศว่าแดนเซอร์ลงหรือยัง แต่ว่ามันก็ยังไม่เคลียร์ชัดใช่ไหมพี่น้องกับคอยพึ่งเห็นคอยพึ่งเห็นโพสต์นี่พี่น้อง เออ ใครจะอยู่อยากอยู่กับนายห้าง ที่วันวันๆพาทำแต่คอนเทนต์ไม่สร้างผลงานวาสันปาด เอาสมองส่วนใดคิดถ้าเธอหมายถึงโตเกียวมิวสิกสาว ฉันสิบอกให้ใส่สมองเธอเด้ออีเจ้าของเพจนั่นจ้า เธอรู้ไหมว่าเด็กฝรั่งทุกวันนี้อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากกว่าเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูเป็นนายแบงค์นะจ๊ะ ฉันจะบอกเธอให้นะจ๊ะเพราะหนึ่ง มันสร้างเงินสร้างทองได้หลาย เขาอยากไป holiday ยักเขาอยากไปกิบเกไปอยู่ไสเขาสามารถสร้างเงินได้เบิด ขนาดคอยซ่องน้อยๆนั่งเว่าแว่ๆอยู่นี่ฝรั่งก็ยังเงืดเป็นหัวสิแตกพุ่นละวะเอาเว้าซื่อๆเด้ออีหลีจริง ๆ อันนี้เรื่องจริง ถามว่าข่อยมีงานเป็นเทศอาชีพหลักข่อยบ่มี ที่แรกเริ่มต้นเดิมที่ข่อยสิบอกว่า มาทำแบบสนุกสนาน เพราะเห็นเงินแล้วมันม่วนเด้อย่ามาพูดอย่างนั้นนะว่าใครจะอยากอยู่กับนายห้างที่พาทำแต่คอนเทนต์ คอนเทนต์น่ะได้เงินหลายกว่าไปรับจ้างดำนาอีกจ้าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวรับตาตีเล่นนั่นมือหนึงได้หลายกว่ารับจ้างดำนาอย่ามาบอกคำนั้นจ้า แล้วคำอีกอย่างหนึ่งที่พูดว่า อะไรนะ ไม่สร้างผลงาน เธอไปดูผลงานเขาซะก่อนจ้ะผลงานเขาปังกว่าฝั่งที่เธอเชียร์ตั้งเยอะตั้งแยะฝั่งเธอมีอะไร เอะอะกอดจูบเอะอะทำท่าข่มขืนกันเอะท้าหอมกัน ยังแต่สิปีกันให้เบิ่งเท่านั้น อย่ามาเว้าอย่ามาแซะ แซะไม่มีเหตุผล แซะไม่ใช้สมอง แซะไม่ใช้จินตนาการอย่าให้ด่านะ ผู้ใดสิบ่อยากเฮ็ดคอนเทนต์มีแต่เขาอยากหมอบกราบเขาไปหาละพุ่นละบ่เชื่อจะไปเบิงผู้เขาเจ้าเปิดอิหยังก็เปิดสอนคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็นหยังหรือว่าไปเรียน อัน J O J O หนึ่ง J R สอง J ขอพาดพิงได้เด้อจ้ะขออนุญาตฝาดพาดพิงเนี่ยเขาจะไปเสียเงินบักหลาย เขาอยากจะอยากเฮ็ดคอนเทนต์บ้านนี่เฮ็ดคอนเทนต์บ่แม่นว่าไผเฮ็ดแล้วก็สิมีคนเบิ่งเด้เออ ต้องมีสตินะจ๊ะว่าจะทำเรื่องอะไรดีแล้วที่อยู่กับนายห้างที่มีคอนเทนต์ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างผ้าเป็นเงินได้เสมอน่ะจ้า เออ บางคนผ่านผู้ติดตามมาแล้วนู่นนั่นนี่ครบใดๆแล้ว ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร เธอโพสต์กับเขาหน้าเพจน่ะ เธอก็แซะเขาเธอก็สร้างคอนเทนต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ แซะปึกๆอย่างนั้นอย่าแซะค่ะ แซะให้เขาด่าค่ะ เออเว้าได้จังไดว่าอันอยู่กับนายห้างบ่พาผ่าสร้างสนผลงาน สู้ไปเบิงกลุ่มปิดเขาบอสู้ไปเบิงการแสดงหน้าเวทีเขาบอ costume เขาเป๊ะ การแสดงเขาเป๊ะเวอร์ costume เขานี่ยิ่งกว่ามืออาชีพ เธอไปดู costume ฝั่งเธอที่แม้กระทั่งแม่โปใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ อย่าว่าเถอะอยู่ชายหาดพัทยายังแต่งตัวดีกว่าอันนั่นเห็นบ่ว่าแล้วก็ศูนย์ไฟกระดับเออ อัน อัน อยู่กกบักพร้าวพัทยายังแต่งตัวดีกว่าแม่โปที่เธอเสียอีกอย่าให้ฉันเว้าหลายเออแต่ก่อนอยู่กับผัวเก่านั่นว้ายแต่งตัวกูว่าเป็นนางพญาเลิศเลอเปเลอประเสสมศักดิ์ศรีคู่มือจักมันหยังอันผัวเก่าพาเฮ็ดพาสร้างเวทีแสงสีเสียงเต็มว่าสั่นคู่มือเดี๋ยวไปอยู่เวทีลิเกผา นั่นนั่นให้เว้าละแห้งร้อนบัดนี้ ศูนย์ ไผเขาก็อยากเฮ็ดเบิดนั่นละคอนเทนต์เฮ็ดแล้วมันได้เงิน บ่แม่นว่าเปิดช่องมาซื่อๆล่ะโอ๊ย บ่มีคนเบิ่งบ่มีคอนเทนต์หนักกว่าการที่จะให้ผ่านกฎและให้ผ่านคนติดตามใดๆนะคะ คือการคิดคอนเทนต์นี่มันยากกว่าเพราะฉะนั้นอยู่นำที่คนเพิ่นมีไอเดียมีหัวในการสร้างคอนเทนต์นะ มันเลิศที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นแซะไม่มีสติอย่าแซะค่ะเพราะจะถูกด่าคืนนะจ๊ะสาวโอเคบอจักซื้อเพจได้ดอกข่อยไปเห็นเขาเจ้าโพสต์มาพี่น้องเออข่อยคันแข้วให้ข่อยเว้าแน่ ก็บอกเลยว่าจะไปเบิ่งเว็บใดก็ได้ เด็กฝรั่งทุกวันนี้อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ข่อยไปเที่ยวเป็นโซเนียมาข่อยเห็นเด็กหน่อยผู้หญิงเนาะสามสี่คนจับกลุ่มกลุ่มกันโพส TikTok นะแม้กระทั่งว่า TikTok ที่นี่ เออออกสื่อได้อยู่บ่เอออย่าแบนข่อยเถอะ อันที่นี่นะเขาไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะ ในยุโรปน่ะต่อต่อไม่ได้นะ ปักตะกร้าไม่ได้อย่างคนที่บอกว่าเอาศิลปินอินฟลูไป ขายของนู่นนั่นนี่ทำไมคนในยุโรปไม่ซื้อของในตะกร้าเราซื้อไม่ได้ค่ะแล้วเราก็ปักเองไม่ได้เราปักเองไม่ได้เราโยนกล่องของขวัญก็โยนไปก็ได้กล่องเปล่าแต่ถามว่าต่อต่อในยุโรปได้ยังไงต่อต่อในยุโรปเฮาสิได้แค่เวลาเฮาไลฟ์สดแล้วคนส่งของขวัญมาแค่นั้นบ่ได้มีหยังแล้วบ้านฟ้า บ้านฟ้านั่น ในสโลวีเนียโครเอเชียกับบ่เปิดสั่งรายได้เต็ม option นะคะได้แค่บางสิ่งบางอย่างเด้อเพราะฉะนั้นน่ะ เด็กน้อยฝรั่งหลายคนเขาแฮงอยากเฮ็ดเขาแฮงอยากมีผู้ติดตามเพราะฉะนั้นเธอบ่ต้องไปบอกว่า ไม่มีใครอยากอยู่กับนายห้างที่วันๆพาสร้างแต่คอนเทนต์หรอก เธอน่ะก็อยากเฮ็ดคือเขาเกือบตาย อย่ามาเว้าหลายไผสิบ่อยู่อยู่นำคนพาเฮ็ดพาสร้าง มีแต่มันปึกติน่ะมันออกอันปึกตัว สิไปอยู่ไส ไปอยู่หม่องอื่นอันเท่าที่ฉันรู้ก็คืออยู่ยังอยู่โตเกียวน่ะเพิ่นมีเงินเดือนให้เด้แม่นบ่ ไปอยู่หม่องอื่นอุ้ย ก็ดีอยู่หั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าหลักประกันชีวิตเนาะอย่างที่แน่ๆเรามั่นใจว่าเรามีรายได้แน่ๆแหละอยู่ตรงนั้นน่ะ เข้าใจอยู่ว่าอยู่ตรงไหนก็ทำงานเหมือนกันแต่ถ้าอยู่ตรงไหนมันละมั่นคงน่ะ แต่ก็บางทีน่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าก็ไม่ได้ว่ากันใช่ไหมคะตรงนั้นแต่อย่ามาพูดคำว่าเพราะว่านายห้างไม่พาสร้างผลงาน เฮ้ยประกอบเหตุเอาแน่ สร้างเว้ย เว้าขึ้นมาละศูนย์สร้างกล้าเว้าเว้าบ่มีสติก็เว้า อุ้ยเว้าให้สันด่าเด้นี่ฉันแฮงด่าคนบ่เป็นอยู่ปล่อยก็บ่เป็นเด้อพี่น้องข่อยนี่อือ คันแข้วว่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย